โอ้ too easy
โอ้ยเกือบไปแล้ว เย้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
มามามา เอาใหม่
ด่านต่อไหนต่อไป
ขออนุญาตเปลี่ยนหัวนิดนึงนะคะ
หมวกเหลืองเหรอ
อ่า เราจะมาแบบแนวโหดเหี้ยมสีดำ
หมวกแดงหัวดำ ด่านนี้ surfboard surfboard เลยเอาอันนี้เหรอ โอเค
อันเนี้ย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 แน่ วู้ฮู้ก็สนุกไปอีกแบบนะเล่นกับฝรั่งอะ
ใช่
โอเคค่ะ
สนุกตอนสนุกตรงเล่นอะไรไม่ได้เลย
ใช่ <laughs> สนุกตรงทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เอายืนงงงดิงงดิ
เอางงงงอ้าวอ้าวอ้าวงงงงดิอ้าวอ้าวงงดิแซนงงดิ
เออตันอยู่ ไอ้มีของนายเอาเปล่า
เฮ้ยอย่าอย่าเราของเต็มอยู่แล้วพี่
อืม เออ เดี๋ยวเขาจะไปเอาของนะเขาจะไปเอาของ
อุ้ย โอ้ยโอ้ยรีบไงรีบไงอยากถึงคนแรกไง
เอาของครับเอาของ
เอ้ยเราไม่รีบนะคะด่านนี้เนี่ยเราช้าๆได้พาเรียบงามนะคะ โอเค ปะปะปะ อืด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 
เย่เอาอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
เกตเนี่ย
ไม่ใช่อีกคนนึงอ่ะ
ตายแล้ว โอเคเรียบร้อยค่ะ
เย่
เย
โอ้เคแล้วเวลาของแกล้งกันนะเธอนะ
ใช่แล้วแล้วแซนก็อึ้งอีกแล้ว เฮ้ยนายอย่าอึ้งเด้
อึ้งแป๊บ
อามาละ
อืม จะไปยังไงครับนั่นน่ะ
เอาที่สบายใจ
เอางี้เลยไหม
เดี๋ยว
เออโอเคไหม
เอ๊ะแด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 ะ แดะแดะ
เออ
แดะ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 
ไหนไหนไหนมันก็ไหนมันก็ปิดรั้วดิเออไหน ไหนก็ปิดรั้วดิโอเคไหมโอเคไหม
แดะดึง เดดึงเดดึงเดดึงเอาเลยแล้ว เต้นเฉย เต้นเฉยเดี๋ยวโดนลิงเคลี้ยงเลย
ไหนก็ปิดรูแล้วนี่เออไหน เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวเราอีกเคลี้ยงเคลี้ยงนะอย่านะอย่านะ
เฮ้ยจะ
เฮ้ย
อาจารย์โอ้ยเหมือนเมื่อกี้เหมือนจะได้เนอะ
อืม
ถึงได้ก็กระโดดขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีอะ
นี่ปิด ดูเลยนะนี่เป็นไงเราคะแนนนำอยู่เราไม่สนเนี่ย
ถูก
แต่ปิดดูเราดีนะ เอาไหนไหนก็ไม่ต้องไหนก็ปิดแล้ว ไม่ต้องไปไหนกันเลยนะ เอาไงเอาไงเอาไงระเบิดออกไหม เอ๊ะ
เอาเลย วางดิ วางปุ๊บระเบิดอะอ่ะวางดิ เออวางดิเออระเบิด
เออ เหนียวไป
ฮึบอืบอืบโอ้โหทำไมมันเก่งจังไอคนเนี้ย
เอา
เราไม่รีบเอาพี่กิตอะ
รีบรีบ ท่วมไปครับมันมันติดนะยืนติดไอ้นี่ติดน้ำผึ้ง
พี่รีบเหรอรีบเหรอ อ๋อรีบ
ใช
โดเอ้ยรีบก็ไม่บอกโดเอ้ย
่ แล้วรีบแล้ว
<laughs>
ทำ
เย้ underdog เลยทีเดียว
แต่นี่อันดอก
อ่ะน้ำเหนียว น้ำเหนียว อันนี้ก็จะปิดรูอย่างเดียวเลย
ไม่ฟางนี่เนี่ย เฮ้ยมันกระโดดไม่ขึ้นอ่ะโอ้มียาง
<laughs> น้ำเหนียวอะ
โอ้โหแม่งรีบโคตร
ไปไม่ได้เลยเนี่ย ติดน้ำเหนียวเนี่ยน้ำเหนียวตัวเองด้วยเนี่ย
วางไว้นี้ด้วยนะ ขึ้นนะครับผม
โอเคค่ะไม่รีบนะคะก็เลยค่อยๆขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเต้นรอ
ใจเย็น เออขึ้น เออขึ้นครบทุกคนก็ศูนย์คะแนนนี่
กระสูนะคะหนึ่ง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 
ดูดูมากระโดด มากระโดดนิดนึงนิดนึง
ครบทุกคนแน่ๆเลย
ใช่
นั่น <laughs> เฉย
too easy ไป เอ๊ยยังไงดีนะ โอ้โห
ยากอ่ะอุ้ยได้แล้วอ่ะ
เออจะผลักเขา
โอ้โห ใครตาย
ไอ้นั่นตายแล้วอ่ะไอ้หัวหัวหัววิก
เออ ซาลาเวนเดอร์นะ
เออ
ปะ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 ปามปามปะดาดาปามปาม ปะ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 ปามปาม ปะปะปะปามปาม
เอาขึ้นไปให้ได้
เย้
เหลือกี่คนแล้วเนี่ย
เหลือสามคนค่ะ ถ้าพี่กิตเอาเขาร่วงร่วงค่ะ โอ้โห แหลมแมวเลย แหลมแมว แจ่มแมวเลย <laughs> อ้าว ชนะอยู่นี่ คราวนี้ขัดขวางอย่างเดียวเลย <laughs>
เออแกนี้เก๋ขัดขวางได้แล้วนะขัดขวางแล้ว
ถึงแล้ว เวลาขัดขวาง
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยกันครับทีนี้ จีจีค่ะ โอ้เด้งดึงออกเฮ้ยมันออกได้
เฮ้ย มันออกได้ได้ยังไงเกณไม่เข้าใจ เอ้ย เฮ้ย มันได้ยังไง
เอื้อ
เฮ้ย มันออกไปได้ยังไง
นี่ข้างๆไงข้างๆเห็นไหมจะมีทางนี่อยู่
ไม่เข้าใจเอาเอ้ย โด โด โดเอ้ย โดเอ้ย
เนี่ยแม่ขึ้นอย่างนั้นน่ะนั่นแหละ หรือว่าโดนโดนกระสุนปืนหรือเปล่า
อ๋อ อ่ะ
เอื้อ
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
มันใช้ความเร็วมากเลยนะในการโดด
เดอ ใช่ใช่โหเก่งมากเลยนะคนเนี้ย โอ้ยไม่ยอมแล้วว่าโห
โอ้โหย
แล้วโดนของพี่กิตหมดเลย
เออ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย ขัดขวางอย่างเดียวเลยไง
มันได้คะแนนนำแล้วไงฮะมันก็ขัดขวางแล้ว
อ๋อ เข้าใจละ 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 แต่มันไปได้ด้วยนะ เอออยะ พี่กิตสู้เขา สู้เขา กระโดดไปเลย เอส
ไอ้
วาย
ติด
ติดน้ำเหนียว
โอ้
ให้เขาชนะไปเถอะ
ย
โอ้ยเคไปบางทีเคไป
เอาเหรียญทองไปเลย
จีจีอ้าวยังเหลือคนนึง สู้เขานะแซน
แต่คุณคุง
ใจเย็นเกิน
เอ้ยตกใจตกมาใส่
โ
เออ ปุ๊บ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 
โอเคเรียบร้อย
กระโดดเข้าไปโดนปืนยิงที่ฮาเลยนะ
ถูกชนะเลยนะคะ
เอออย่างน้อยก็ไม่ไม่ที่โหลวะ
เอออย่างน้อยนะคะเราก็ที่สองนะคะ
แหม เย
เย้้เอาอีกด่านหนึ่งด่านสุดท้ายแล้วกัน
ด่านอะไรด่านน้ำแข็ง
ได้ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
เปลี่ยนหมวกหมวกเหลืองไง
อ่าโอเค เรียบร้อย
น้ำแข็งอยู่นู่น
อุ้ยจ้ะ เราสามารถ reset ไอ้นี่ได้นี่หว่า
ไม่ใช่เล่นเหรอ
อ๋อไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไร อึ๊บ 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 ป่ะ
แล้วมันไม่คีย์เทปหมดเหรอ
ครีเอทีฟดิ เอามาครีเอทีฟได้แกล้งกันมันดีจังเลย
มามามา
Iceberg อืด โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะเล่นด่าน iceberg
รู้สึกเขาจะไม่มาตามเลยอยากเล่นด่าน rooftop เหลือเกินนั่น
อ่าโอเคแซนกลับมาแล้ว มา อืดเขาชาชาชาทางจะชอบแรคคูนนะคะ โอเค iceberg
มาเล่นไททานิกกัน
ตื้อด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 ื้อเอาอะไรดี มาถึงก็ขออนุญาตกลั่นแกล้งเลยแล้วกัน
อืมสร้าง warp เลยนะมาถึง
<laughs> สร้างไม่ทัน
เจ้ามาช้าไป
เจ้ามาช้าจนเกินไปนะ ตึงตึงตึง ดึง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 โอ้โห ผ่านหมดง่ายเกิน งานนี้ง่ายไปนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยยากขึ้น
อ่า เริ่มละ <laughs>
เอ
ตาวิเศษเห็นนะ เออไม่ต้องไปอ่ะ
เออนี่ไง เว้ย
โอ้โห ผ่านหมดปะ
ฮะไม่หมดครับ
อ้าวเหรอ
และคูณตายไปตัวหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเกดก็จะตายตามไป
ยืนบนนั้นได้เลยไม่ไม่โดนดูดอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนระวังโดนดูดอยู่ข้างบนครับเออ
อยู่บนนี้เหรอคะ
เออไม่โดนไม่โดน
โอเค
โอ้ too easy
โอ้ย เกือบไปแล้ว เย้ เรียบร้อย อีวาบวกด้วยนะคะ เพราะว่าถึงก่อนนะคะ
ก็บอก too easy
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้องไปละ เอา เอาที่สบายใจกันเลย
easy ขึ้นไหมล่ะ เออ easy easy สุดๆเลย นะครับ
เฮ้ย แล้วคุณมันขึ้นไปได้อ่ะ
โดนดูดเข้าไปเลย
พี่กิตตายแล้วเหรอ
ตายแล้วครับดูอยู่ข้างหน้านี่ไงเห็นไหมนอนโกงตัวอยู่เนี่ย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ฮะ
อ่า
นั่นแหละครับ
โอ้โห นั่นแหละค่ะ พี่กิตแน่ใจนะ
อ้าว ไปไหนไม่รู้อ่ะตายไปแล้ว
ล่วงน้ำไปแล้วและคุณมันแกล้งอยู่ โอ้
เอาเก๊โดนไปก่อนทำไมเราไม่รอเรือ
ย โอ้ย จีจีเลยค่ะ อืม
ไอ้คุณมันแกล้งวางวางวางวับไปตรงไหนเนี่ย
โอ้ย จะไปยังไงล่ะ อ้าว ตาย
ไอ้เหี้ยธนูบิน
โอ้ย โคตรโหดอ่ะ
ดูดูธนูบินเนี่ย
สุดสวิงลิงโก้มากธนู สี่ สาม สอง หนึ่ง action พี่กิต warp เลย warp ข้างล่างอะ warp ข้างล่าง นั่นแหละ โอเค เกณฑ์เป็นคนทำเอง
แล้วพวกนั้นไปไหนล่ะ
ตายค่ะ
นะฮะจังหวะนี้เลย ข้างล่างมีเรือป่ะมีเรือเอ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 อนั่นแหละ
อือ
สวยงา
โอ
ม้
ย เรียบร้อย อลังการ เย้ สวยงาม สวยงามนะคะ สวยงามค่ะ
โอ้ยมาดูวางแมคโครตรงนั้น
เอ้ย อีกิต
ฮะ
อีกิต warp ไป warp ไป
มันมีมันมีนี่อยู่
อ๋อ มัน black hole ดีกว่า
ใช่ฮะ
อะโถเอ้ย
เอาไปไหนเอาไปเอายังไงยังไงเอาแลคคูนเออ
อะโหเอ้ย อ่อนแอตายหมด เฮ้ย ตอนนี้เราต้องขัดขวางกันเถอะพี่
ใช่ใช่ใช่
ขัดขวาง ขัดขวาง ขัดขวางพี่ปิดรูเลย
เออแบล็คโคเลยฮะ <laughs>
ฮือฮือฮือ ฮือฮือฮือ
เฮ้ยไอ้ยี่ต้องดูดเอง มันไปได้อ่ะ โดนวับข้างหลังโดนวับข้างหลังวับหลังวับหลัง
อ้าว
มันสร้างมันสร้างวับใหม่ฮะ
เอาเหรอ
ใช่วับใหม่อยู่บนฐานเลยข้างบนฮะเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
อืม แล้วพี่ก็จะวะ
ระเบิดแม่งเลย
กระโดด
โอเค เอ้ยอะ พี่กิตระวัง
<laughs> ลงมาได้ด้วยไหม
โอเคดีมาก ดีมาก เอาไงเลยเนี่ย พี่กิตระวัง
เออโดนดูดเข้าไปแล้ว เอาให้แลคคูนยังอยู่อ่ะ แลคคูนจะเอาจะขึ้นจะขึ้น
มันจะอะไรเหรอวะ เกตระเบิดไปแล้ว
เออ
มันจะไปวาร์ปมันใช่ไหม
ใช่
เกตระเบิดไปแล้ว
สามรอบนะคะ
ค่ะ
อืมสามรอบดูเรื่องดูเรื่อง
เออรู้เรื่องค่ะ สามรอบค่ะ รู้เรื่องค่ะ
แต่คุณบอกกูจะวางไหนดีกูวางไม่ถูก <laughs> วางตรงไหนก็จบ
โอ้โห โอ้โห
เอา
โอ้โห จีจีเลยค่ะ
โอเคโดนดูดแล้วโดนดูดโดนดูดโดนดูดวิญญาณแล้วโดนดูดวิญญาณ เมื่อวิญญาณร้ายกะเอื้อ
จีจีค่ะตอนนี้พี่กิจชนะแน่นอนนะคะเราจะทำให้ใครไปไม่ได้เด็ดขาด
เออ
โคกลั่นแกล้งกลั่นแกล้ง
คือกะแบบว่าวางแบ็คโฮสุดๆเลย อือหือ ผมนี่ไปไม่ถูกเลยครับ เออ เออ เอ้ยแล้วกูไปได้เอาลงแล้วลงมาตายโถเอ้ยอะไรวะนะ
ลงมาทำไมมันจะลงมาทำไมเอาจริง
เออลงมาตาย
โถเอ้ยอ่อนแอ
ตายสุดท้ายครับ
ตาสุดท้ายนะคะ อ่อนแอเลยค่ะ
เอาอาหารแมวมากินแล้วกัน
โอเค ได้เลย
<laughs>
อ่อนแอเลย
ทำไงครับวิ่งเข้าไปปั๊บแหละ <laughs> ยืนใส่เอว
ขอเต้นหน่อยแล้วกันเต้นก่อน
เอ้ย
เอือ ตายเหอะไหมได้คุณ
ยืนใส่หางกันเลยดูดูมีการมีมีวิธีครับ
ลาก่อน
วิธีกรรมก่อนตายครับ
เออ เรียบร้อยนะคะคนชนะคืออีวาเกมเมอร์
เจ้าแห่งม้า
แลมโบดเล่นกับฝรั่งมันสนุกยิ่งนี่เองนะคะทุกค
เออคือแกล้งแกล้งแบบไม่ต้องเกรงใจ
น อ่าโอเคเรามาปิดคลิปกันดีกว่าค่ะ
อยู่ไหนอะ
อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง อี วา Gamer ช่อง Progress 89 แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังของเราสองคนด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ครับ หัวบิกออกไปเลยคิดดูดิโคตรเลย
<laughs>
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย